ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ความทุกข์จะผ่านไปเช่นกัน คุณเคยรู้สึกไหมว่า ความรู้สึกที่ไม่ดีหรือความทุกข์นั้นเหมือนเป็นเมฆดำที่ตั้งอยู่เหนือนภาทำให้เรารู้สึกมืดมนและหมดหวัง ฉันเคยผ่านช่วงเวลานั้นมาเช่นกัน เมื่อไม่นานนี้เอง ฉันต้องเผชิญกับปัญหาหลายอย่างในชีวิต ทั้งเรื่องงานและความสัมพันธ์ จนบางครั้งรู้สึกหนักอึ้งเกินกว่าจะรับมือ ชวนให้คิดว่าทำไมชีวิตมันหนักใจขนาดนี้นะ คืนหนึ่ง ขณะที่นั่งอยู่ในความเงียบของบ้าน เหมือนกับใจเรากำลังต่อสู้กับเสียงวุ่นวายภายใน ฉันนึกถึงคำสอนในพุทธศาสนาที่ว่า ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง และจริงๆ แล้ว แม้แต่ความทุกข์ก็เช่นกัน การไตร่ตรองคำนี้ทำให้ฉันรู้สึกเย็นใจขึ้นมาทันที มาสำรวจความรู้สึกของตัวเองให้ลึกถึงที่มา ทำไมถึงรู้สึกอย่างนี้ รู้ไหม ความทุกข์นั้นมันก็แค่ส่วนหนึ่งของชีวิต ฉันจำได้ว่ามีอยู่วันหนึ่ง หลวงพ่อได้สอนว่า ความทุกข์จะไม่อยู่กับเราไปตลอด ตั้งอยู่ชั่วคราวและผ่านไป เมื่อลองตั้งใจฟังคำนี้ มันเหมือนมีแสงเล็กๆ ที่ส่องสว่างในมุมมืดของใจ ความรู้สึกที่ว่าทุกอย่างจะผ่านไป ได้มอบความหวังใหม่ให้ฉัน ลองคิดดูสิว่า เมฆจะไม่อยู่เหนือเราตลอดไป มันแค่ผ่านไปตามธรรมชาติของมัน เมื่อเรายอมรับว่าสถานการณ์ที่เลวร้ายจะต้องมีจุดจบ เราก็สามารถฝากปล่อยมันไปได้อย่างสบายใจ เหมือนกับการที่เรานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ รอให้สายฝนหยุดตก แม้ว่ามันจะทำให้เราหรือสวนเราชายตาไปบ้าง แต่เมื่อหายไป สายรุ้งก็จะได้แสดงให้เราเห็น มีอยู่คำหนึ่งที่น่าสนใจมากว่า ถ้าเราไม่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ได้ เราก็เปลี่ยนทัศนคติของเราเองได้ เมื่อลองเปลี่ยนมุมมองมาเห็นความทุกข์ว่าเป็นครูสอนชีวิต เราก็จะเริ่มมองเห็นคุณค่าของมัน ความทุกข์นั้นไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเพื่อนที่คอยเตือนเราให้หยุดและสำรวจความรู้สึกของตนเอง เอาละความทุกข์จะผ่านไปได้ เวลาส่วนใหญ่เราไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวได้ แต่เราสามารถควบคุมตัวเราเองได้ อะไรที่เกิดขึ้นก็แค่สถานการณ์ ผ่านไปตามกาลเวลา หากเผชิญหน้ากับมันด้วยสติและความเข้าใจ เราจะค้นพบว่าจะมีหนทางใหม่กว่าที่เคย แล้วคุณล่ะ มีความทุกข์อะไรที่เป็นบทเรียนในชีวิตของคุณที่ช่วยให้เติบโตขึ้นไหม มาแชร์ประสบการณ์กันเถอะค่ะ